สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ครับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิก็จะมาแชร์วิธีการประดิษฐ์เคราพญานาคครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ตัดริบบิ้นความยาว 6 นิ้วครับ จากนั้นก็ม้วนจากฝั่งด้านขวามือครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ม้วนนิ้วบายศรีเล็กๆครับ ต่อไปนะครับนำลวดมาดัดเป็นตัวยูครับ สอดเข้าไปในนิ้วบายศรีครับ ใช้แม็กเย็บไว้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ห่มผ้านุ่งจับจีบยกนมครับ ห่มผ้านุ่งจำนวน 7 ชั้นนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการประดิษฐ์เคราพญานาคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ